สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็มาพบกับคุณครูแคทอีกแล้วนะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยที่ ยี่สิบเอ็ด อวกาศ เรื่องที่ ห้า การเดินทางในอวกาศ วันนี้คุณครูแคทจะพาเด็กๆ ไปฝึกร้องเพลง Go to the Moon เด็กๆหัดร้องไปพร้อมๆกับคุณครูแคทเลยนะคะ ไปกันเลย
I want to go to the moon and I will go there very soon. Do you know how can I go? The rocket I know can bring you all to there. I want to go to the moon and I will go there very soon. Do you know how can I go? The rocket I know can bring you all to there.
ค่ะวันนี้คุณครูแคทก็จะมาเล่าเรื่องการเดินทางในอวกาศให้เด็กๆฟังนะคะ ค่ะในอวกาศของเราจะมีอากาศล้อมรอบโลกของเราไว้ และจะทำให้เรามองเห็นโลกของเราเป็นสีฟ้า มองเห็นท้องฟ้าเป็นสีฟ้า แต่ในอวกาศข้างบนอากาศจะทำให้เรามองเห็นเป็นสีดำ เพราะว่าไม่มีอากาศเลยค่ะ แต่บนอวกาศของเราจะไม่มีอากาศ เราจึงมองเห็นเป็นสีดำหรือมืด และเวลาที่นักอวกาศบินลงมา เราจะบินล่อนเหมือนเครื่องบินนะคะ แต่ว่าเวลาบินขึ้นไปจะบินขึ้นไปเหมือนจรวดค่ะในยานอวกาศนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ที่ขึ้นไปในอวกาศนะคะ ค่ะ อันแรกก็คือยานอวกาศ และในด้านในของยานอวกาศนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีชุดอวกาศ และก็จะมีถังออกซิเจน ช่วยให้เราหายใจได้นะคะ ถ้าเราขึ้นไปค่ะ
ต่อไปพบกับคุณครูกิ๊กที่แบบฝึกหัดได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูกิ๊กจะพามาทำแบบฝึกหัดในหน่วยที่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องที่ ห้า การเดินทางในอวกาศนะคะ ไปเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลย อ่ะเด็กๆคะ ไปดูแบบฝึกหัดในหน้า ห้าสิบห้า กันเลย แบบฝึกหัดในหน้านี้นะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่า เด็กๆช่วยวาดรูปอุปกรณ์ที่นำไปใช้บนยานอวกาศลงบนแผนผังแบบฟอร์ม อ่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า อุปกรณ์ที่นำไปใช้บนยานอวกาศมีอะไรบ้าง คุณครูกิ๊กจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อ่ะ อันแรก ชุดอวกาศ อันที่สองนะคะ ถังออกซิเจน อ่ะ ทีนี้ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันเลย อ่ะ วันนี้ครูกิ๊กก็จบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะครับ